อ่าสวัสดีครับทุกคนก็ยังอยู่ที่มาร์ชประชานิเวศนะครับ คลิปนี้จะเป็นท่อน B นะ ท่อน B ก็คือจะเล่นตั้งแต่ตรง ฟาซอลลานะครับ แล้วมันจะไปจบตรงก่อนเข้าท่อน C คือ ที ที โอเคนะครับ อันนี้จะมีการขยับมือประมาณสัก มันจะมีเชื่อมท่อนเก่า อ่ะเราไม่นับก็คือหนึ่ง สอง สาม สีเหลืองลงมาเงี้ย แล้วก็สี่ ประมาณสี่ครั้ง ตอนนี้มันจะส่งเข้าท่อน C ละ อ่ะ เรามาดูโน้ตกันเลย จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราจบท่อน A จะเป็นฟาซอลลาใช่ไหม ฟาซอลลา ลาโดโด โดเลลา ฟาซอลลา ลาโดโด โดเรลา โอเคนะครับ ฟาซอลลา ฟาซอลลาเราจบตรงนี้ ฟาซอลลา โอเคไหม ฟาซอลลา ต่อไปลานะครับ นิ้วโป้งมานี้เลย ฟาซอลลา ลาโดโด โดเลลา เอาใหม่นะ ฟาซอลลา ลาโดโด โดเรลา ลองฟังนะ อ่า เรียบร้อยนะครับ นี่เราได้ เราได้กล่องสีฟ้าเลขสามไปแล้วนะครับ ฟาซอลลา ลาโดโด โดเลลา ต่อไป สีส้ม มีการขยับมือนะครับ ถ้าเรามีกล่องใหม่ สีใหม่คือขยับมือ โดลาโด ฟาซอน ฟาซอนเร โดลาโด ฟาซอน ฟาซอนเร นะครับ เมื่อกี้เราไปจบที่นิ้วนี้ ท่อนต่อไป โดลาโด ฟาซอน ฟาซอนเร อีกรอบนะ โดลาโด ฟาซอน ฟาซอนเร โอเค ฟัง อ่า จบสีส้มแล้ว ต่อไป สีเหลืองนะ ลาโดลาเลโดฟาเร เร ลาโดลาเรโดฟาเร เร วางมืออย่างนี้นะครับ นิ้วโป้งอยู่ที่ลา ลาต่ำ ลาโดรา เลโด ฟาเรเล อีกรอบหนึ่ง ลาโดรา เลโด ฟาเรเร ฟังนะครับ อ่า จะจบแล้วครับ อันสุดท้ายก็จบท่อน B แล้วนะ อ่า ซอนฟาเรโดเลลาเลโดเรฟา อีกรอบหนึ่ง ซอนฟาเรโดเลลาเลโดเรฟา โอเค วางมือไงเนาะ ประมาณนี้ นี่ครับ วางประมาณนี้ก่อนก็ได้ ซอนฟา เรโดเรลาเลโดเร ฟา อย่างนี้ก็ได้นะครับ ซอนฟาเลโดเลลาเลโดเรฟา ฟัง โอเคครับ มันจะมีอีกนิดนึงที่อยู่ในห้อง B นะครับ ส่งเข้าท่อน C จะเป็น T T อันนี้ส่งท้ายไว้อีกนิดนึงนะครับ เปลี่ยนนิ้วไปเล่นนิ้วชี้ อ่ะ เดี๋ยวเชื่อมระหว่างหกกับเจ็ดนะ ซอนฟาเรโดเลลาเลโดเลฟา ทีที อ่า โอเคนะครับ คลิปนี้เอาเฉพาะท่อน B นะ แล้วส่งเข้าท่อน C อ่ะ เท่านี้ก่อนนะครับ ทุกคนเอาไปฝึกดูนะ ทีละท่อนนะครับ ทีละท่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเข้าท่อน C ท่อน C กับท่อน D เนี่ย มัน มันไปด้วยกัน มันต่างกันนิดเดียว ถ้าเราได้ท่อน C นะ ท่อน D เราจะไปไวมาก โอเคนะครับ ไปฝึกซ้อมกันก่อนนะ ขอบคุณครับ